สวัสดีครับเพื่อนๆชาวเซเว่นไนท์ทุกคน วันนี้ก็กลับมาอยู่กับผม junqko อีกแล้วครับ โอ้โห ก็ช่วงนี้ Awake กำลังมาครับ ก็ทุกคนก็คง Awake กันสนุกสนานเลยใช่ไหม ส่วนผมก็ Awake ไปตัวหนึ่งแล้วครับ เดี๋ยวอีวานก็จะทำเร็วๆนี้ครับ อ่า ส่วนในคลิปนี้ผมก็จะมาลงบอสวัวโดยใช้เซร่าให้ดูครับ เนื่องจากมีคนคอมเมนต์มาว่าอยากให้ผมเอาเซร่าลงบอสวัวให้ดูนะครับ ผมก็จะลองมาลงแบบ normal ครับ ไปดูกันเลยครับ อ่า ใน easy เนี่ยผมลงไปแล้วนะ ได้อยู่ที่สองล้านหนึ่งประมาณนั้น โอเค ก็อันนี้นะครับ normal อันดับสูงสุดเนี่ย สี่แสนสี่ อืม ผมว่าไม่น่าใช่ <laughs> อ่า อันนี้ สี่แสนเจ็ดเนี่ย ประมาณสี่แสนครับ ก็แสดงว่ามันยากครับ โอเค ไปดูกัน ดูสิครับ พลังพิเศษของบอสในรอบนี้ ต้านทานการโจมตีกายภาพ แถมยังลดพลังเวท โอ้โห และแถมมันตีแรงด้วยนะครับ ดูดิ ต้านกายภาพว่าแย่แล้วนะครับ ลดเวทด้วย โอ้โห บอสวัวรอบนี้คือ ค่อนข้างเก่งครับ อ่า ทีมที่ผมใช้เนี่ย ดูกันทีละตัวกันเลย เฟิงเยี่ยนนะครับ เป็นสองเร็วนะครับ awake สองชิ้น แล้วก็ตอบโต้สองชิ้นยังไม่ awake อันนี้ก็เป็น gem นะครับ บวกแค่สีแดง โอเคเนาะ เป็นตัว damage ครับ อ่า แล้วก็น้องเซร่าของเรา อันนี้ผมไว้ลง arena ครับ ก็ใส่สองเร็ว สองเลือดครับ ประดับก็ไว้ช็อตใน arena ครับ gem ผมเนี่ยยังใส่มั่วๆครับ โอเค สามแปดนะ ราเชล ก็เหมือนคลิปเก่าๆครับ สองเร็ว เลือดบล็อกครับ อันนี้เลือดแบบยังเน่าๆอ่ะ ไม่ได้เปลี่ยนนะ gem ก็ดูดเลือดอะไรประมาณนี้ครับ ถ้าตัวถัดมานี่สไปซ์บวกของเต็มทุกตัว เอ้ยเต็มทุกอย่างครับ สองเร็ว สองเลือด แล้วก็แหวนวอยชิลสองครั้ง gem ก็บวกสีเขียวกับสีฟ้าครับ ให้มันถึกถึกทนทน อ่า สไปซ์เนี่ยเอามาเพิ่ม cri ได้ด้วยนะ อาราเชลเนี่ยก็เพิ่มตอบโต้ด้วยนะครับ แล้วก็มาลดเกาะอะไรอย่างงี้ เป็นตัวที่ใช้กับ world boss ทุกตัวเลยนะ อ่า แล้วตัวสุดท้าย ในระดับ Easy เนี่ยผมใช้ไปเป็นไอรีนนะครับ เพราะว่ามันไม่ได้กันกายภาพ อ่า normal เนี่ยผมจะใช้เป็น รูซี่ครับ เพราะว่า เพิ่ม บล็อกให้ทั้งทีม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ยังแบบ คอยแก้ buff ได้ตอนสไปร์หมดเนาะ แล้วก็ยังฮิลได้ด้วยครับ แล้วยังเป็น อ่า เป็นสายเวทด้วย ก็อาจจะช่วยตีอะไรได้ครับ ก็ลองจัดมามั่วๆนะ อ่า skill ครับ ประมาณนี้ โอเค หน้าสอง หน้าสาม อ่ะ เราไปลุยกันเลย ผมก็ไม่รู้นะครับ ว่ามันจะ ดุโหดร้ายขนาดไหนนะครับ ไป ปีศาจวัว เริ่มมาครับ skill เซร่าเนี่ย cooldown เท่ากันทั้งสอง skill นะครับ ฉะนั้นใช้ skill ไหนก็ได้ครับ ไปครับ ระเบิดตูม โอเคอยู่นะ ถ้ามันเสกลูกน้องเราก็ใช้ skill ครับ ใครที่ไม่มีเซร่าเนี่ยก็ต้องใช้ตัวทะลุ buff สองตัวนะครับ ฉะนั้น หามาไว้นะครับ เซร่านี่ผมว่า แจ่มครับ นะครับ ลาเซลตายไหมเนี่ย หืม ไม่มั่นใจเลยครับ โอ้โห เดี๋ยวนะ ลูซี่ฮิว skill ไหนเนี่ย อันนี้นะ ฮิวก่อนครับ เดี๋ยวย่ำแย่ มันอาจจะกระตุกนิดนึงครับ โอเค เฟิงเยี่ยนครับ เพิ่ม cri ตัวเองไปครับ ลดเวทด้วยครับ มีบอสอยู่รอบนึงมันลดคริอะไรเงี้ย ผมนี่แบบคริไม่ออกเลยเฟิงเยี่ยน อ่าเนี่ยครับ skill ของเซร่าก็ cooldown เสร็จเรียบร้อยแล้วนะ ถ้ามันเรียกลูกอีกเนี่ย เห็นไหมเรียกแล้ว ก็ทันครับ skill มันวนมาทัน แต่ผมว่าไม่ไหวนะมันยากจัง ผมรู้สึกว่ามันโหดมากเลยครับ ผมก็ใช้ skill ทะลุ buff ไปครับ ปุ้ง นะ ช่วยได้อยู่นะ ฮิวทันไหม ฮิวก่อน อย่าเพิ่งเซ่โอ้โห เกือบตายครับ โอ้ฮิวไม่ขึ้นเลยครับ สงสัยลูซี่ผมของเน่าเกินครับ คือไม่รู้จะเอาอะไรมาครับ ถ้าเอาลินมาอะไรอย่างเงี้ย ไม่รู้ดิ คิดไม่ออกครับ ตำแหน่งสุดท้าย เพราะปกติเราจะใส่ทะลุสองตัวใช่ไหม อ่า อันนี้เราใส่แบบ ตัวเดียวไง ก็เลยเหลือช่องหนึ่งก็ดีแล้ว โอ้ย แรงๆลูก โอ้โห ไม่เคลียร์ บอง มันกระตุกมากเลยเวลาเล่นบอสวัว ผมเล่นในมือถือนะ มันก็เลยแบบ ค่อนข้างกระตุก เฮ้ย เอาเซร่า เซร่าพึ่งสิ เซร่าเนี่ยก็ยังดีครับ มีฟื้นด้วย มันก็เลยแบบ ช่วยครับ ในเรื่องของ อ่า เวลาตายมันก็ฟื้นมาต่ออยู่ ยื้อชีวิตได้อยู่นะครับ ลูซี่ไปแล้วครับ จะถึงสองแสนไหม สองแสนผมก็ ดีใจแล้วนะ เออ จริงๆผมมีเจคนะครับ แต่ว่า ยังไม่ได้เจาะอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยยังไม่กล้าเอาลงเท่าไหร่ ฟาดไปเลยดีกว่าครับ เดี๋ยวไม่ได้ฟาดละ หวด หวด หืม แรงอยู่ครับ แรง เฮ้ย อาจจะถึงนะ เซร่า โอ้ จบแล้วครับ คงไม่ได้ถึงแล้ว เซร่าได้จากเราไปแล้ว เฮ้อ เพื่อนๆก็ลองเอาไปปรับดูครับ แต่ผมว่าเซร่าเนี่ย เหมาะมากๆครับกับการลงวัวนะ แต่ว่าการจัดทีมของผมอาจจะไม่ได้ ดีมากเท่าไหร่นะ อาจจะแบบ ก็ไม่รู้ว่าลองแนะนำกันเข้ามาดูนะครับ ผมก็จัดมั่วๆครับ แต่ว่าอยากลองใช้เซร่าให้เพื่อนๆดูกันครับ บูม เรียบร้อย เก้าเก้าเก้า เพื่อจบครับ ก็ได้ประมาณนี้เนาะ แสนแปดเท่านั้น ไม่ได้เยอะมาก อ่า เดี๋ยวลองเข้าไปดูดิ หรือเพื่อนๆอาจจะแบบ ใช้เป็น boost damage อย่างคาม่าหรือลินอะไรอย่างนี้ มันจะดีนะ ผมว่า หรือไม่ก็ใช้เจคอะไรอย่างนี้ครับ ไหนดูดิเจค เจคเนี่ย กันสถานะ ที่กลายเป็นหินเนี่ย ถึงหก turn เลยนะครับ แสดงว่าอยู่ยาวๆ แต่ถ้าเกิดเอาเจคเข้า คุณก็จะเอา spike ออกใช่ไหม buff อ่า buff cri ก็จะหาย แต่ก็จะได้ buff เพิ่ม def มาแทน แต่ว่าคุณก็จะติดเลือดไหลครับ ก็ต้องลุ้นกันดู ก็ลองใช้ดูครับ แต่ผมว่า ถ้าให้พูดถึงน้องเซราเนี่ย โอเคเลยครับสำหรับการลงวัวนะ โอเค สุดท้ายนี้ครับ ใครชอบก็อย่าลืมกด Like กด Subscribe คลิปของผมด้วยนะครับ อ่า เดี๋ยวผมก็จะทำคลิปใหม่ๆ เกี่ยวกับเกม Seven Knights นะครับ ออกมาเรื่อยๆครับ อ่า แล้วก็เร็วๆนี้คลิป อี วาน Awake มาแน่นอนครับ อ่า แล้วก็ ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ แล้วพบกันใหม่ครับ